มีปัญหา
อ่า
สะดุ้งตื่นตอนช่วงตีสอง
ครับ
ตีสามนะฮะและมีอาการคันมาก
ใช้สมุนไพรนี่สิครับ5เซียน
แก้คัน
เข้าไปช่วย
นะเคย
ต้มและทานและนอนหลับได้ลึกแล้วก็ลดอาการคัน
ครับ นะฮะ
ได้เลยนะครับ
ลองดูว่าเคยทานหรือยังนะฮะสมุนไพร5 เซียนนะฮะอันนี้ก็จะ
ครับ
มีสมุนไพรทั้งหมด5ตัว
คุณปิยรสเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับตอนตื่นตีสองกับตีสามนะครับ
มันเป็นเวลาที่คนเขาชอบคันมาก
เป็นเรื่องเวลาปกติครับตอนนี้ไอ้ตัวพวกเขาเรียกว่าภูมิต้านทานพวกแอนตี้ฮิสตามีนตัวฮิสตามีนตัวเนี้ยมันจะออกมาคือมากวนตรงผิวเราตรงช่วงเวลานี้เลย
ปกติของโรคสะเก็ดเงิน ช่วงเวลานี้เลยช่วงเวลานี้เลย
มันเลยเกิดอาการไปกระตุ้นทำให้เรามีอาการคันที่คุณปิยรสเนี่ยต้องย้อนกลับไปดูว่าอาหารไล่อาหารดูนิดนึงจดบันทึกนิดนึง
ตื่น ครับ อ่า ครับ
เราจะรู้เลยว่าอาหารเป็นผลในการที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาเกิดอาการคันขึ้นมาคันมันเลยทำให้เราตื่นนะครับ
คัน ตื่นถูก
แต่ก่อนนะผมมันเป็นอย่างนี้ประจำตอนหลังมาผมก็จดอาการจดบันทึกก็เรารู้แล้วตัวนี้อ๋อ
อ่า อ่า ครับ
เราก็ลดลงแล้วผมก็เอาสมุนไพร5เซียนเข้ามาช่วย
ครับ
ทำให้เรานอนหลับได้ลึกขึ้น
มันช่วยในการหลับลึกนะครับ
เพราะว่าสมุนไพร5เซียนเนี่ยมันเป็นตัวเบรกนะครับไอตัวหล่อฮังก้วยเนี่ย
อ่า
มันเป็นสารแอนตี้ฮิสตามีนโดยธรรมชาติมันลดอาการคันโดยธรรมชาติด้วยนะครับเป็นเทคนิคครับ
อ่า นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำการทำดีท็อก
ครับ
นะครับถ้าได้ทำดีท็อกเนี่ยผมอยากจะบอกว่าลดอาการคันได้ดีมากเหมือนกัน
ครับ